รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์ตราพันธายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพแว่นทบเจริญบิ๊กซีบริษัทไทยเบฟเบรสจำกัดมหาชนน้ำปลาานัาสีภาพร่วมกับบริษัทเอสแอนด์ซีเอมโพเรียมจำกัดโดยชิมไปบนไปเต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สตลาดคือรากเหกเง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูชอัตลักษณ์สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับอา,อาอนัตพพลกับรายการยกขยงยกขยี้ตีสี่ 10. โอ้โหทุกคนพูดเลยผมติดใจรสชาติอาหารที่นี่มากนะก็เลยขออยู่อีกวันหนึ่ง นะครับผมวันนี้ก็เหมือนกันนะจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารอร่อยอร่อ,อาหารทะเลสดๆสดเลยนะครับผมแต่จะเป็นร้านอะไรนะั้นและเชฟจะทำอะไรให้ผมทานเนะี่ยติดตามกันได้เลยฮนะไปเวนค็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า60ปี ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมผมจะพามาร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยนะครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านอุดมโภชนานะครับปากน้ำปลานะครับผมอยู่กับเจ้าของความอร่อยคุณลุงทรงยศสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่นี่ต้องมาเลยไม่มาไม่ได้เลยถูกไหมครับเพราะว่าครับเพราะว่านี่เป็นปลาหมึกแดดเดียวต้นตำรับเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยครับเจ้าแรกในประเทศไทยเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับอ่าวันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนําผมบ้างครับครับ ซิกเนเจอร์คือซิกเนเจอร์อันนี้เราต้องชิมเลยนะต้องชิมเลยไม่ชิมมันงั้นผมขออนุญมันข่มั้องยากนะมาที่ป่าเนื้อปลาเนี่ยทุกคนนะเขาบอกว่าอันนี้มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับผมจิ้มนี้ถูกไหมฮะถูกต้องครับโอเคอืมมีความอ่าอันนี้อันนี้แดดนานไหมฮะไม่ไม่นานแดดเดียวประมาณสามชั่วโมงออ๋น้อยมากครับเพราะว่าถ้าหาก นานกว่านี้มันจะแห้งเกินอันมันมีความความหมึกสดอยู่นุ่มแบบมันหมึกสดแล้วก็มันมีความเพิ่มความหอมมากขึ้นนะฮะทานเล่นได้ทานทานกับข้าวก็ได้นะครับผมครับเมนูต่อไปครับคุณลุงสนเมนูต่อไปก็คือปูนิ่มทอดกระเทียม ปูนิ่มนี่คือปูที่เขาล่อคราบลอกคราบถูกไหมฮะลอกคราบใหม่ๆแล้วเขายังจะมีความนุ่มนิ่มอยู่ใช่ครับใช่นะครับคือทานได้ทั้งตัวไม่มีไม่มีกระดองแข็งๆครับอาหารได้ทั้งตัวครับแล้วจําเป็นต้องเอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไหมฮะหรือว่าที่นี่จะใช้ไซส์ใหญ่ที่นี่ใช้ไซส์ใหญ่เนื้อมันจะจะมีเนื้อมากกว่าคอืมงั้นผมขออนุญาตอิดเมนูนึงครับใช่ครับนะครับปูนิ่มขอเสิรนึ่งขอเรียกตรงกันเชียงนะฮะเลือกถูกที่ ตัวแป้งเขาปรุงรสมาได้แบบเข้าเนื้อมากๆเลยครับอันนี้ชอบตัวนั้มากเลยครับเด็ดจริงๆเมนูต่อไปฮะกุ้งซอสมะขามกุ้งซอสมะขามอ่นนี่เห็นทั่วไปนะครับกุ้งขออนุญาตสักตัวหนึ่งที่นี่นะฮะเขาใช้ไซส์ใหญ่มากอันนี้เป็นกุ้งอะไรฮะกุ้งม้าลายกุ้งม้าลายนะครับผม กุ้งมาลายกับกุ้งลา,ายเสือเนี่ยเดียวกันไหมเอาเหมือนกันอันเดียวก<ๆ>ันแต่ว่าเรียกคนละแบบใช้ไซส์ใหญ่มากทุกคนคสดมากเพราะว่าเลยว่าเพราะว่าถอดหัวมามันเยอมมากนะครับมับอันนี้ข้อได้เปรียบที่ต่างจากที่อื่นคือกุ้งนี่สดมากเนื้อนี่กรอบ นุ่มหวานนะครับผมต่อไปครับเมนูอะไรฮะเมนูต่อไปหอยเชลล์ผัดน้ำพริกเผาหอยเชลล์ผัดน้ำพริกเผาจะออกหวานน้ำนิดหนึ่งหวานน้ำหานหน่อยแล้วก็โยกเข้าไปเนี่ยตัวนี้สดอยู่แล้วสดครับนี่ออยอันนี้เหมาะกับกินกับข้าวกอนกับข้าวร้อนๆข้าวสวยร้อนจบเลยนะครับ ผมอยากอันนี้คือผมขอชื่นชมเป็นพิเศษมากๆผมขอชื่นชมไซส์กุ้งดูกับหน้าผมใหญ่มากอันนี้สักประมาณกี่ตัวโลครับอันนี้หกตัวโลหกตัวโลโอ้โหจริงมากครับครับโอ้โลนึงได้ขนาดนี้เลยครับแล้วก็จะมีสี่ตัวโลก็มมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกในร้านครับอือันนี้ก็ใช้กุ้งลายเสือบรนจงทำเลยเป็นกุ้งนึ่งหรือกุ้งเผาครับเนี่ยอันนี้โอเค ของอบเกลือนะครับผมเนื้อนั่นมากๆทุกคนโอเคแต่ไม่เป็นไรกินอาหารทะเลกินกุ้งต้องแบบนี้นะต้องต้องใช่ครับผมนอกจากที่วางบนโต๊ะแล้วเนี่ยในร้านอุดมพุชนานี่มีกี่เมนูฮะเมนูทั้งหมดประมาณร้อยเมนูหนึ่งร้อยเมนูก็ส่วนใหญ่เน้นซีฟู้ดล้วนๆเลยเพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อของสดยู่แล้วใช่ไหมครับครับผมโอเคกินให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นั่งมากกรอบหวานต่อไปครับเป็นปลายกระบอกต้มส้มสูตรโบราณนะเราจะใช้เครื่องต้มส้มทำจากกะปิหอมแดงตะไคร้โคกเครื่องต้มส้มนี้เราก็ทำเองทำเองเป็นสูตรของร้านเนื้อเนี่ยใสเลยทุกคนเนื้อแสดงว่าสดมากครับมีความกลิ่นขิงหน่อยๆอร่อยมาก อร่อยมากปูครับอันนี้เป็นปูมานึ่งนะฮะไซนี้คือ3ตัวกิโลไซกำลังสวยเลยนะผมว่านะคุณลุงครับแล้วร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนครับถ้าเกิดใครอยากมาเนี่ยครับอยู่หมู่ที่สามตมปากน้าปลานะฮะถนนเรียบชายทะเลเขากลกนะฮะครับอยู่ระหว่างปากน้นปลากับเขากลกอยู่กลาระหว่างปากน้นปลากับเขากลอกมเรียบชายทะเลเลยบรรยากาศก็ดีนะครับมาตอนเย็นๆค่ำๆนี่แบบมองเห็นทะเลชิลๆเลยนะครับผมอาหารก็อร่อย อร่อยแบบนี้นะครับต้องมอบปนรางวัลให้นะครับด้รับรองความอร่อยกับยกขยงติดดาวแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทางรายการครับต้องขอบคุณคุณลุงทรงยศมากๆเลยนะครับผที่มอบความอร่อยนี้ให้กับผมให้กับผู้ชมด้วยนะใครอยากมาก็เชิญเลยนะฮะอุดมโภษณานะครับผมและช่วงหน้านะครับอยากรู้ว่าผมไปจ่ายตลาดที่ไหนแล้วเชฟจะทำอะไรให้ผมกินติดตามนะฮะ ช่วงทัวทั่วตลาดอร่อยยกขยงผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุง้งตราพันท้ายนรสิงต้นตระกูลแตบิ๊กซีชอบสนุกนสุขที่บิก๊กซีของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟ์าใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยียขยยขย้สดใสหางโงนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุกกลับเข้าสู่ช่วงทัวทั่วตลาดอร่อยยกขยงวันนี้เช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับ ลูกทัวร์ของผมนะครับลูกทัวร์ตลาดของผมพี่ก้อยสวัสดีครับพี่ก้อยสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับเชฟปึงครับที่สําคัญที่ขาดไม่ได้เลยคุณป้าอัมพายเจ้าของตลาดฉัดแก้วแห่งนี้นะครับผมวันนี้นะครับเหมือนเดิมเราเดินดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับต้องรบกวนคุณป้าอีกรอบนึงนะครับพาทั่วตลาดพาทั่วนพาทั่วหน่อยได้ค่ะครับผมโอเคครับ ต้นตะคูลผมแต่ตบางวันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลียวหลบยเ <ผม S 2> ยอยงเยอคย,ยีเราก็มากันที่ปราณบุรีปราณบุรีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีทั้งทะเลสวยหาดทรายขาวและชายหาดปากน้ําปราดเป็นชายหาดที่ยาวต่อเนื่องจากชายหาดหัวหินแม้จะอยู่ไกลหัวหินแต่ว่าเป็นชายหาดที่เงียบสงบร่มรื่นมีที่พักหลายแห่งให้บริการ บริเวณปากน้ำปลานค่ะคือบริเวณช่วงที่แม่น้ำปรานบุรีไหลลงสู่ทะเลชาวบ้านส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพประมงหมู่บ้านแห่งนี้จึงกลายเป็นศูนย์รวมอาหารทะเลจําหน่ายในราคาย,ย่อมยาวอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือปลาหมึกสดปลาหมึกแดดเดียวปลาหมึกแห้งกะปิเคยกุ้งแห้งที่ใครมาก็ต่างต้องซื้อหากลับไปฝากคนที่บ้านกันค่ะ และตลาดที่เรามาจ่ายกับข้าวกันอยู่นี้ก็คือตลาดสดฉัดแก้วตลาดเก่าแก่คูอําเภอปราณบุรีมาหลายสิบปีเป็นอู่ข้าวอู่น้ําให้คนภายในท้องถิ่นมาอย่างช้านานแล้วล,วลวค่ะใครอยากจะเข้าไปซึมซับวิถีชีวิตชาวปราณบุรีก็เชิญได้เลยที่ตลาดฉัดแก้วชาวตลาดยินดีต้อนรับนะคะอันนี้นี้ใหญ่ดีตัวไหนดีครับอันนี้ดีไหมอันนี้ใหญ่ดีนี่ขายไงครับลูกค้าแต่ว่าติดอะโลนึงอันนี้โคลไซ์กันไซด์ใหญ่ แต่รู่องนี้ารู้สึกมันมันมันขนาดเท่ากันไหมไม่ใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าแต่ทำไมอันนี้มันมีมันอันนบุ้ันเป็นเลาอ๋อหัวมันคือไข่อะคะใช่ไข่ไม่ค่ะมันมัาอีกเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบห้าร้อยไม่ได้เหรอก็ได้ค่ะยินดีเลยนะครับผมโอเคมาโอเคเชฟครับจ่ายตังครับจ่ายตังอันไม่คาววันนี้ผมเอาน้ำปลาร้ามาฝากนะรัวสีผ้าอันนี้ใช้แทนน้ำปลาก็ได้ค่ะทำจาก ปลาทะเลปลากระตักนะโอเคเราชิมดูกได้หมดาได้ทุกอย่างเลยทแทนน้ำปลาได้เลยแต่แทนน้าปลาได้ยดุสานไม่ค่ครัไม่่นี่สหรดถพันไอ่ะปัตตาเียค่ะปัตตาเวียของของปานบุรีใช่มคะไมได้ขาว่าสำที่มีอร่อยมากเขาเรียกอะไรนะสรับรถฉีกตาเหรอฉีกตาเอาีกตาอยู่นี่ปัตตาเวียที่ขายลหาร้อาเอาโนี้ ถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมถึงเวลาที่เชฟปึงจะต้องลงมือทำเมนูความอร่อยอร่อยจากปักซอยโดยผลิตภัณฑ์ตราพันธ้ายนรสิงค์เชฟปึงจะทำเป็นเมนูอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปักซอยวันนี้ของผมเป็นเมนูหมูต่ำชั้นผัดสะตอครับส่วนผสมของผมก็มีหมูต่ำชั้นครับตะตอครับหอมแดงพริกขี้หนูและที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้ กะปิแท้ตาพันท้ายนอรสิงครับผมส่วนเครื่องปรุงของผมก็มีน้ำมันหอยมีน้ำตาลแล้วก็มีน้ำปลาครับก่อนอื่นผมก็จะเอาหอมแดงพริกขี้หนูแล้วก็กะปิมาโขลกไว้ก่อนครับอันนี้ผมโขลกแบบแบบหยาบครับไม่ต้องละเอียดมากครับหลังจากนั้นผมก็จะพักทิ้งไว้ผมก็จะไปไปคั่วต่อ,ตอ,ตอก่อนครับ ผมจะใช้ไฟแรงๆครับแล้วก็คั่วตะตอลงไปครับอันนี้ผมจะเพิ่มความหอมของตะตอคับผมและความมันของตะตอครับผมต่อจากนั้นผมก็จะตัดพักทิ้งไว้ก่อนครับแล้วผมก็จะใช้กระทะอันนี้แหละแล้วก็เพิ่มน้ำมันเล็กน้อยผมจะผัดพริกที่ผมโปะไว้กันครับผมมีพริกขี้หนูมีหอมแดงมีกระปีครับ อันนี้ผมจะคั่วไฟอ่อนๆนไปเรื่อยๆครับผมก็ใช้หมูต่าชั้นเคล็ดลับในการเอาหมูต่าชั้นมามาผัดให้มันนิ่มครับผมจะเลือกส่วนที่เป็นหนังที่เป็นหนังบางๆนุ่มๆครับถ้าส่วนที่เป็นหนังหนาๆน,น,นี่เวลาผัดออกมาแล้วแข็งอาจจะไม่ถุกก็ได้ครับอันนี้ผมก็จะผัดคั่วให้มันหอมกดครับ หลังจากเริ่มหอมแล้วครับผมก็จะใส่หมูตําชั้นลงไปครับให้รสชาติของพริกแกงที่ผมตำเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อของหมูต่าชั้นครับหลังจากเราคั่วพริกกับหมูต่าชั้นตุกเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็จะมาปรุงรสเด็ดครับวันนี้ผมจะปรุงด้วยน้ำมันหอยครับ แล้วก็น้ำตาเล็กน้อยครับแล้วผมก็จะปิดแก๊สครับผมแล้วก็ใส่ตะตอที่ผม นำมาพักทิ้งไว้ครับผมลงแต่บางวันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เยหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยโยอมมยยกกันไปให้ครบยุกนี้ยกขยี้สดใสหากงหมูนอตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามเรียบร้อยแล้วครับเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากป้าซอยครับเป็นเมนูหมูสางชั้นผัดตะตอครับผมผมคิดว่าชาวยกขยโงคงจับจ่ายกันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะตามไปสมทบที่ตลาดทีครับว่า ผมจะทำเมนูอะไรนั้นอย่าลืกะระดับขึ้นผมก็จะเอาตับรถที่เอาขึ้นมาพักไว้ทิ้ไงไว้กลับไปที่เดิมครับลงไปโอเคอันนี้ผมจะใช้น้ำจิ้มไก่ครับนี่น้ำจิ้มไก่ต่อเลยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นคนเอาน้ำจิ้มไก่มาผัดนมาที่นะใช่ครับมเห็นน้ำจิ้ม อย่างเดียวเลยไปทิมไปยกขี่สี่สิช่วงชิมขบงโฉงเฉงผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุก,กี้สูตรกวางตุ้งตรา ผลิต,ตภัณฑ์นมสดตราห <ผม S 1> นองโพผลิตภัณฑ์นไทยยกขยโยอมใหม่ยกกันไปให้คบยบเข้าสู่ช่วงชิมกระงชงเก๋อ่าโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมคือ ก็อยู่กับที่ปกที่ก้อยคุณป้าอไัยก็เชฟเป็นเหมือนเดิมวันนี้เชฟเป็นทาเมนูอะไรครับวันนี้เป็นเมนูกุ้งผัดซอสพริกสับปะรดครับกุ้งผัดซอสพริกสับปะรดครับผมครับผมตัวดิมของผมก็มีกุ้งครับแล้วก็มีสับปะรดของที่นี่ครับปานบุรีแล้วก็กระเทียมต้นหอมพริกฟ้าแดงรากผักชีอภิขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้น้ำจิ้มไก่ครับปลาพันธุ์ยนอร์ดิกครับพอเดินผมก็จะนํากุ้งไปทอดก่อนครับครับผมเชิญครับเชฟครับ หลังจากทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมาทำซอสตบปรลเลยครับครับผมอยากมูฟไปดูใกล้มากเลยอันนี้ผมจะคั่วตบปรลให้หอมเกรียมครับป้าอภัยครับค่ะระบบการจัดการแบบว่าความสะอาดเนี่ยแม่คาที่นี่เขาดูแลกันยังไงครับการจัดการตลาดในความสะอาดแม่ค้าดูแลเฉพาะแผงของตัวเอง นะคะส่วนรอบรอบนอกทั้งหมดเนี่ยเป็นของทางคุณป้าดูเองนะคะพนักงานก็จะทําความสะอาดทุกวันค่ะแต่ว่าการล้างตลาดเนี่ยจะล้างทางปลาสดเนี่ยล้างทุกวันล้างทุกวันเลยล้างทุกวันค่ะคือแอบถามคุณป้าอภัยก่อนหน้านี้คือว่าคุณป้าได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลมา20ปีก็เลยเอาระบบตรงนั้นมาจัดการตลาดตัวเองใช่ค่ะตลาดก็เลยดูสะอาดสะอาดมากเลยนะครับขอบคุณค่ะครับผม ันนี้ผมจะคั่วสับปะรดให้หอมก่อนครับครับผมคั่วนี้ต้องใช้น้ำมันด้วยไหมใช้น้ำมันนิดเดียวครับผมนิดเดียวให้หอมก่อนครับพี่ก้อยพี่กบครับได้ข่าวว่านัวสีี่าใส่ได้ทุกเมิูเลยใช่ไหมฮะใช่ค่ะคใส่ได้แม้กระทั่งไข่ทอดไข่เจียวก็ใส่ได้ไข่ใช่ค่ะไข่เจียว ผัดผักบนมิตรนะคะแล้วก็หมักเนื้อหมักไก่หมักหมูได้หมดทุกอย่างได้ทุกเมนูค่ะผมได้ข่าวว่าเคยไปเอาให้ร้านไข่เจียวเขาใช้ใช่ค่ะแล้วข้าวไข่เจียวเนี่ยเขาขายดีขึ้นถูกไหมขายดีมากค่ะยืนต่อแถวกันแถมมาขอน้ำปลาร้าเราฟรีๆเราก็ให้นะคะเพื่อไปขายต่อครับผมดีเลยฮะใส่ได้ทุกอย่างจริงๆริงแน่นมาเลยแม่นหมักหมูหมักไก่ก็แทบได้เบิร์ตเหใส่ได้เบิร์ต อาหารอีสานอาหารโบราสีเป็นภาคใดใช์ไซเดอร์เบิร์ดขึ้นสี่ภาคสมชื่อนัวสีภาคใช่ครับเอาแล้วเอาแล้วหอมแล้วหอมสับปะรดนะฮะกินเริ่มมานะฮะลองร้อๆนะครับผมไม่เป็นไรใครหิวเราจัดนมน้องโพให้ก่อนเลยฮะตามด้วยอ๋ออันนี้มันแห้งล้วก็เอ้าไ้ก่อนเก็บพักไว้ก่อนครับผมต่อไปผมก็จะมาทำซอสเลยครับทำซอส น้ำมันนิดนหน่อยออตามด้วยเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ,รบแล้วก็ราดผักชีครับผมราดฝักชีอันนี้อันนี้ขายไม่ได้นะหอมไนะด้ครับเชฟครับ,รบการเจียวแบบนี้ต้องใช้ไฟประมาณไหนฮะอันนี้ผมใช้ประมาณไฟอ่อนๆไว้ก่อนครับให้กระเทียมมันหอมถ้าไฟแรงกระเทียมมันจะไหม้ครับมันจะไหม้ก่อนค่อยๆไฟอ่อนๆไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ หลังจากไมาได้สีแล้วผมถึงใส่รากผักชีแล้วก็ตามด้วยพริกจีฟ้าครับนี่แหละตัวนี้ตัวแสบจมูกอันนี้ผมเอาเม็ดออกมันจะไม่เผ็ดครับพริกจีฟ้าปกติมันจะมีเม็ดแล้วมันจะเผ็ดแต่วันนี้ผมเอาเม็ดออกครับมันจะเผ็ดน้อยลงไหมครับหรือว่าไ้อยลงครับเผ็ดน้อยลงครับผมก็จะเอาบรถที่เอาคุณมาพักวาทิ้งไว้กลับไปที่เดิมครับลงไปโอเคอันนี้ผมจะใช้น้ำจิ้มไข่ น้ำจิ้มไก่ต่อเลยครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นคนเอาน้ำจิ้มไก่มาผัดนะพี่นะใช่ครัผมเห็นเพจิ้มอย่างเดียวเลยใช่ครับอันนี้ทําได้หลายอย่างครับน้ำจิ้มไก่ครับอันนี้ทาต้อตับมดก็ได้ครับมันเป็นง่ายๆครับผมรสชาติมันรสชาติคงคี่ครับผมทำกี่ครั้งก็รสชาติเหมือนเดิมครับทำเป็นต้มตัมดก็ได้ครับอ่ากลิ่นเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมเป็นน้ำพูดให้มันเหลวลงไปต้องเคี่ยวนานไหมครับไม่ครับให้มันเดือดก็พอครับไม่ต้องนานมากนะครับผมผมจะใส่กุ้งที่เตรียมทอดไว้ครับอันนี้ทอดทิ้งไว้ครับออันนี้ก็มาเดิมผัดผันดับติดไฟนะฮะครับไม่ต้องนานมากไม่ต้องนานมากเรียบร้อย น่ากินมากเป็นั่เสร็จเส้นครับย้ำอีกทีครับเชฟครับเมนูนี้ชื่อเมนูอะไรครับกุ้งผัดซอสสับปะรดครับสุดยอดเลยฮะย้ำอีกทีนะว่าพวกเราที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ชิมนะครับผมคนที่ตลาดนี้จะได้ชิมโอเคเดินแจกเลยครับ ต้นตะกูลผมแต่บางวันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยโยมฟอมม่ยกกันไปให้ครบยุกนี้ยกตะี้สดใสครับผมก็เป็นที่ถูกออกถูกใจของชาวตลาดนี้มากเลยครับสำหรับฟีมมือของเชฟป,ปึงเรานะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟป,ปึงนะครับขอบคุณพี่โกบพี่ก้อยนะครับขอบคุณคุณป้าอัมภัยนะครับขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีนะครับตลาดฉัดแก้วปราณบุรีครับปัตตาวีรีสอร์ทแอนด์สปานะครับปามบีดรีสอร์ทครับบ้านพักโชคอารีป่าดําปราณครับและสุดท้้าาานีขอกล่่วว ยกขยองยกขยี้ตีสี่สี่สิบสวัสดีครับตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปยกขยี้ตีสี่สี่สิบ